ครับผมวันนี้ มาพักผ่อนครับผมอยู่อุทยานบ้านสวนมาคุยธุระครับผมเบิ่ง คลิป คุยเรื่องคลิปเรื่องหนังครับผม อยู่ รีสอร์ทครับผมอุทยานบ้านสวนครับผม
เอ้ยรีสอร์ทป๋า
ทาน
นี่ครับผมโอ้นี่คือยกยอดให้ผมเป็นรีสอร์ทแล้ว
ครับผม
โอเคครับผม
โอ้ยลืมทักท่านศิวะเลยท่านศิวะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเอ้ยโอ้มาเบิ่งฉากหนังครับผมตัวไหนไปตัดออกบ่ออกบ่ออก
ได้ครับเรามาความละมุน ละมุนความกลมกล่อมเนาะ
จังไรก็
ก็ต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน
ดูกันแบบตั้ง 3-4 ชั่วโมงแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ ดูกันแล้วก็
กลมกล่อมแล้วบอนบ้านเดอดีกี
อะไรที่มันโอเคที่สุดนั่นแหละเพื่อความสนุกของทุกคนเนาะดูแล้วก็ต้องแบบ
เดี๋ยวผม โอ้ลืมท่านเดี๋ยวท่านไม่พูดลืม
สนุกสนาน ฮะ
ว่ามากับบ่าวเฮงด้วย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้
เฮ้นั่งมองดูแต่หนังอยู่อะแทบจะไม่สนใจเราอะแทบจะไม่สนใจเราอะ
ย กัดดู
ไม่ก็ดูว่าไอ้ตรงไหนมันขาดหรืออะไรบ้างเราคือเราจะทำอะไรให้ดีดีสุด
ไหนๆจะกลับแล้วผมว่าจะขอหน่อกล้วยท่านนะ
อ๋อหนอกล้วยที่แล้วอ๋อ
ครับผมน้ำว้า 50นะ
ไปลงที่สวนใช่ไหม จัดครับผมจัด
ว่า
จะให้ครับ
มันปลูกพ่อไหมท่านปลูกไม่พอ
นอเยอะนอเยอะอยู่นอเยอะอยู่จัดเลยจัดเลย
ก็ว่าจะเอาสัก 10 หน่อ
น้อยไปไหม300ไหม
เนาะ เอ้ย
ไป 30ไป ดูคนขุดเลยเฮ้ยดูคนให้คนขุด
กันคุณเอ้ยสุดยอด
ให้คนขุดอ่ะ
นะครับได้บอกให้แล้วมาคุณให้เอ
เดี๋ยวคุณไหนครับผมเดี๋ยวคุณไหน
ย เดี๋ยว
บอกเองเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวผมลงไปนะท่านดูหนังกันเป็นต่อ
ท่านบอกผมเด้อคุณตรงไหน
โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูก่อนเลย
ครับไปบ้านน้องไปดูก่อนเลย
ครับเดินยางไปเบิ่ง เอ้ามารูตัวนี้
บ้านรู้เลย
ครับผมบรรยากาศครับผมโอ้มาเอานอกล้วยครับผม ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวหนองวัชรกร สร้อยจิตรครับผมมาอุทยานบ้านสวนมาคุยเรื่องหนังบ่าวบ้านเดอะดีกี แล้วก็ สิมาขอหนอกล้วยนะผมขาสิกลับเราพอดีกล้วยบ่พอเฮากะแบ่งปันกันครับผม ครับ สูงขนาดเนาะ พากันตัดต่อหนังอยู่ครับผมต้อง มาตั้งกล้องเองคุดกล้วยคุดหยังเป็นกันกล้องหนังบ้านบ้านเดอะดีกีอยู่ครับผมว่าอยากให้ออกมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ดูสายตาดีๆก็เลยมาขุดเอากล้วยเพิ่นครับผมนาวา50เป็น นาวาไงครับผม อุทยานบ้านสวนครับผม ได้กันมาแล้วครับผมเอาแบ่งปันกันนะผมเพิ่นไปสวนผมก็เอานอไปให้ แบ่งปันกันนะผม จาก10 หนอ ตัดต่อหนังอยู่พูดถึงตึก ตัดต่อเร็วแล้วแต่ว่าต้องตัดออกตัวไหนบดีครับผม ก็น่าจะประมาณเดือนหน้าครับผมพี่น้องจะได้เบิ่งกัน
เอ้าท่านพอดีเลย
ฮะ
ไม่เดี๋ยวผมคิดออกแล้ว ผมได้กล้วยพันธุ์ดีมาอยู่
กล้วยอะไรท่าน
ไม่รู้นะแต่ว่าเจ้าของที่เขาให้มาเป็น หอมทองพันเตี้ย
ได้ไปไหน
เอามาจากบุรีรัมย์
มีด้วยนะหอมทองเตี้ย
ก็ไม่รู้คนให้เขาบอกอย่างนั้นไงผมเห็น
โอ้ยเดี๋ยวพอดีเลยเดี๋ยวผมเอาอีกหนอหนึ่งก่อน
ปุ๊บ เดี๋ยวผมรออยู่นู่นเนอะ
โอเคครับท่าน
ให้ดูต้นสวยนะ
โอ้พอดีเลย
บ่
นี่พันนี้หายากนะ
โอ้ไรนอตัวนี้นอยังไง
ไรบ้า
ขึ้นแล้ว
ไรบ้า
เสียม
ก็ใส่
หาบางคุณนอนะคุณเพื่อนไม่นอ
บอกโอเคโอเค
ตามมาเลย
เราเองคือมันนะเนาะเหมือนเนาะสิกุดกล้วยให้บ่ นี่ครับผมหนอกล้วยงามให้อยู่ดี วางเสียมไปว่าสั่น เดี๋ยวมาเล่นกระมวลครับผมเป็นธรรมชาติอุทยานบ้านสวน โอ้สงสัยเบาเฮงไปขุดกล้วยอยู่พุ่นแถเลย โอ้พุ่นได้กล้วยเนาะ เดี๋ยวนำไปก่อนครับโหนี่แล้วนี่แล้ว นำไปเลย ธัญญา เดี๋ยวผมไปช่วยบ่าวเฮงไอ้ ขุดกล้วยก่อนเด้อ เห็นแกถือเสียมไปเมื่อกี้นี่ น่าจะไปขุดกล้วยแหละ เดี๋ยวไปขุดเอาหอมทองเตี้ย โอ้ยครับผมธรรมชาติ ธรรมชาติดีครับผมอุทยานบ้านสวน ฝรั่งกิมจู ไหลเมล็ด สานีกับปลาไหลครับผมโอ้กล้วยน้ำว้าพอดีเลย มาบ่ให้เสียเที่ยวครับผม เพิ่นไปปุ่นเพิ่นกะสิแบ่ง ไปปุ่นกะแบ่งนอไผ่แน่แบ่ง กล้วยให้เพิ่นแน่ครับผมแบ่งสัตว์แบ่งปันกันครับผม แลกกันถ้าว่าต้องซื้อขายกันก็ได้ครับผมมันสิ เบาเฮงขุดกล้วยอยู่ใส่ ขุดกล้วยคือเป็น โอ้ครับนองามครับผมเป็นน้ำว้าครับ นี่ต้นนี้ยัง ยางหน้าป่ะครับโอ้ นอกกล้วยกระไร เอ้ยเบาเฮงไปใส่คือเบน เฮ้ยเฮียงวะ เฮ้ยให้เบาเฮงเห็นยังเบิ่งป้าบ่ เบาเฮงให้กล้วย
ยัง
ให้กล้วย
ใส่ซับอยู่
เจ้านั่งเห็นยังสั
ใส่ปุ๋ย
เฮ้ย ดีใจเมื่อว่าแต่สึกมาขุดกล้วยให้ สมพ่อดอก มายามใด ต้นไม้อยู่อุทยานบ้านสวนก็งามขึ้นเรื่อยๆมาใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยมาไทยยังอยู่ดิเท่านี้ไหมหุ้ย
มาใส่ปุ๋ยให้แต่เขาเฮ้ย
ไปหุ้ย
ข่อยว่าจะมาขุดกล้วยเอาเสียไหมเอาข่อยบ่แนมดอก
เอา
โอ้ เอายืนมายืนมา
บอกตรงๆนั่งขี่แล้วละ
บ่นะโอ้ยเต่านี่
น้ำมาอยู่คุณมาใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยบ่ใส่ปุ๋ย
ครับ เอ้าเจ้าว่าน้ำมาเด้อ เจ้าเสียงว่าข่อยน้ำมาเด้อว่าจะมาขุดหน่อกล้วย
คุณเอากล้วยอยู่คุณแล้ว
ครับครับครับเดี๋ยวไปหาสรยาก่อน ไปเอาไอ อันนั้นดีกว่าครับพี่น้อง หอมทองหอมทองเตี้ยเพิ่นว่ากำลังได้ยินข่าวครับ สัญญาณ สัญญาณเอ้ย สัญญาณ สัญญาณเอ้ย สัญญาณ อยู่ตรงไหน ฮะ หลังครัวบ่ โอ้ครับบอกสีดาครับผม ลมลื่นลมลื่นครับโอ้ เห็นแล้วก็มีความสุขหลายครับผม เอา พ่อสวัสดีครับพ่อ
อะไร
ตามหาสรยาตครับพ่อ พ่อทำอะไรครับ
เกี่ยวหญ้า
โอ้ยพ่อแข็งแรงนะครับเนาะ
ดูว่าหญ้ามันให้เกี่ยวแล้ว
ครับผมโอ้ฝรั่งก็ ส่งบ้างแล้วพ่อ
ไม่ได้ส่ง
โอ้เดี๋ยวผมไปหาท่านยักษ์ก่อนพ่อ
นะ
เดี๋ยวไปหาท่านยักษ์ก่อนครับ
ครับ ไปหาอะไร
เห็นว่าแกว่ามีหอมทองเตี้ยครับพ่อ แกจะให้สักหน่อยแกบอก ก็ไปมาหาสู่กันเรื่อยครับผมไปเรื่อยๆครับผมเป็น หมู่กันครับผมหมู่หักกัน ครับท่าน
ไก่ของบุญเลย
ไก่ชนบ่
ไก่ทอดเหมือนบุญเลย
อ่ะเสียมไหนว่าหอมทองอะไรตรงไหน
เนี่ย
แม่สวัสดีครับแม่
เองไปขุดตรงไหน
ไปขุดอะไรไปใส่ปุ๋ย แต่ผมนึกว่าแกไปนี่
ตาย มาทีไรใส่ปุ๋ยผมทุกทีอย่างเงี้ย
ไม่น่าเราสวนท่านมันสวยเรื่อยสวยเรื่อยธรรมชาติ
มา
ตรงไหนท่าน
นี่ไง ครับผม ดูครับต้นไม่สูงนะ ไปดูเครือเขาอะจะถึงพื้น
ท่านไปได้พันธุ์มาจากไหนนี่
จากบุรีรัมย์จากเพื่อน
พอดีเลย
แต่ผมยังไม่รู้ชื่อพันธุ์แต่เพื่อนบอกเฮ้ยเรียกหอมทองพันเตี้ย
หอมทองเตี้ย
ผมเอามาสองหน่ออันนี้ตรงนู้นนึงใช่ไหมได้ลูกแล้ว
ก็พอดีเลยท่าน ไหนท่านจะให้ผมหน่อไหนหน่อนี้เปล่า
นี่เอา
อ๋อ
อันเล็กหรือเอาอันใหญ่
ขอบคุณมากครับท่านหน่อนี้เปล่า
เอาอันใหญ่ไหม
เอา
อันใหญ่เลยเนาะ
ไม่ถ้าเป็นกล้วยใหม่เขาห้ามเอาอันใหญ่ท่าน
เอาเล็กดิ
ให้เอาอันเล็กเพราะว่ามันจะ เครือมันจะออกมาไม่สมบูรณ์
มันแทงมาโดนหินของ
ครับผมนี่ครับผม
ตอนแรกผมยังไม่เชื่อไงเขาบอกโอ้ต้นไม่สูงหรอกมันจะออกเครืออุ้ย
โอเคโอ้ ใส่เบ็ดท่านใส่เบ็ดชะโดเลย
เด็ดกินนี่แหละ
ไหนไส้เดือนบ่โอ้ธรรมชาติอีหลีเนาะวานเท่า ขาดไหมขาดแล้วมั้ง
ใจเดือนน่ะ
ไส้เดือนขาดไหน
อะไรท่านเรียกอะไร
โอ้ยนึกว่าปลาไหล
ท่านเรียกอะไรคิตโลย
ขี่ตะโลยครับผม
คิตโลยทางล่างเนาะ
ขี่ไก่เดือนดินครับผม
โอ้ตัวใหญ่เลย ว้าว
ใส่สะโดเลย
กินได้ปะ
พอดีมีเบ็ดอยู่พอดีผมเอาเบ็ดมาด้วยท่าน
กินไหม กินไหมจะได้ออกอึ้งเสียวอีก
มันพื้นท่านขี้กระโรย ครับพี่น้องเอ้ยจะได้กับฝากมาเล่นอุทยานบ้านสวนนะครับผมเป็นธรรมชาติครับผม เพิ่นนี่
อยู่ง่ายกินง่ายเนาะ
อยู่ง่ายกินง่ายครับผม
บ้านเรานี่แหละ สมแล้วกับเป็นอะไรนะบอกบ้านเดี๋ยวดีกี
กินขี้ตะโรยไหม
เฮ้ย
กินขี้ตะโรยไหม
บ้านเรากินไหม
ท่านบอกว่าอยู่ง่ายกินง่ายเนาะ
เอาแล้วกินด้วยไหมกินเป็นเพื่อนไหมล่ะ
ท่านยังไงก็ขอบคุณพันเลย มากๆเด้อ
ครับอันนี้เราแบ่งไปลองปลูกก่อน
แต่ว่าถ้ามันออกขึ้นมาอีกอย่าพึ่งขุดออกเด้อ เพราะว่าตอนนี้มันจำเป็น ถ้าขุดออกกลัวมันไม่สมบูรณ์ท่าน
ใช่
เกลือหวีมันกล้วยใหม่ด้วย
อันนี้เพราะว่าอยากให้ได้พันไปก่อน
ครับผมขอบคุณนี่มากขอบคุณท่าน
โอ้เยอะมากเลย
หวังว่าหน่อเดียวนี้ผมจะไปขยายพันธุ์ให้ได้สัก10-20 ต้น แต่ต้องใช้เวลาแล้วท่านเนาะ
ใช้เวลา
ต้นมันแข็งแรงท่านต้องเอาอะไรมาค้ำไว้นะเพราะหวีโอ้ย
ทำอยู่
หวีมันใหญ่อ่ะ
ต้องทำอยู่แล้ว
เครือใหญ่ด้วยอ่ะ พอดีเลย
อันนี้เรา
บ่าวเฮงไม่ท่านที่ว่าบ่าวเฮงอ่ะให้ผมตามไป แกถือเสียมใช่ไหมล่ะ ให้ผม
เขาก็แกบอกว่าจะไปช่วยขุด
ก็ไปบอกว่าให้ ตามมาเด้อแกบอก
แกบอกช่วยขุดหน่อไหม
พอไปก็นั่งใส่ปุ๋ยอยู่
บ่าวเก่ง
เออ
ตลอดอะ มาที่ไรแต่ที่ของผมจะสวยขึ้นตายกับทุกต้น
รู้สึกว่าห้องน้ำมีแต่แกไม่เข้านะท่าน
จะได้ยินป่ะ
ท่านรู้สึกว่าห้องน้ำมีแต่แกไม่เข้านะแกชอบแบบอากาศบ้านๆธรรมชาติ
ชอบงั้นแหละนั่งด้วยยุงกัดไปด้วยเฮ้ย
ครับ โอ้ ใช่ท่านเดี๋ยวผมซูมดูนั่นก่อน พูดสวยมากเลยสม
นี่ครับหนึ่งหน่อ้
โอ ท่านขอบคุณมากท่านถือไปสวนเลย ไปพอแล้ว
จะถือไปสวน
ถมด้วยเอาถมด้วยถมด้วย ถมดีๆเดี๋ยวมันจะล้ม
ท่านถือไปคุยกับเบาเองไปเดี๋ยวผมตามไป
โอเคโอเคเดี๋ยวผมตามไป ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วมั้ง
อันนั้นดูเครือแล้วป่ะ ดูอ่ะ นับไป10 11เครือมั้ง11หวีมั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ท่าน11 12แต่ท่านถ้าท่านอยากให้มันสมบูรณ์ท่านตัดนี่ออกเลย พอแล้วตัดเลย
พอแล้วป่ะ
ตัดเราออกเลยมันหมดแล้วแหละนี่ หมดแล้วหมดแล้วยาไว้มัน
เดี๋
จะพร้อม
ยวตัด
โอเคท่าน ไปเด้อ
ไป เดี๋ยวผมตามไป ให้ข้าวไก่เราเย็นแล้ว
โอเคเดี๋ยวจะไปสับอันนั้นต่อเด้อ น้ำว้าน้ำว้า ครับผมก็สระเพิ่นก็เอาปลามาลงหลายแล้วครับผม ตัวนี้ก็เป็นปลานิ่นตัวใหญ่แล้วโอ้ ครับผม มีความสุขครับผมเฮ็ดสวน แต่ไปมาหาสู่กันแหละเบิ่งธรรมชาติครับ อยู่กับ สรยัต ท่านสรยัตเอามาอยู่ มันนึกว่าผมจะมาให้อาหารมั้ง เห็นหน่อกล้วย ใครไปเอง
ฮะ
ใส่ปุ๋ยแล้วบ่
อยู่บ่อยแล้วไรนอตัวนี้
มันสิไตกล้วยอุทยานบ่บ้านสวนบ่
เอาอีกแค่นอป่ะ
เอาเลยเนาะให้มันครบจัก10เนาะ
ท่าน
ตรงไหนท่าน โอเคโอเค ไปดูบ่อปลาด้วยครับผม เดินมาก่อนแล้ว อย่าบอกว่าใส่ปุ๋ยอีกรอบสองนะบ่าวเอง <laughs> ให้ดิสริยัต
โอ้หลาใส่ไรคนทุกคนนั่น ยังก็เปลี่ยนบ่เป็นไง อู้
โอ้ก้อนนี่ ก้อเพิ่นเลี้ยงไก่บ่บ่าวเอง
มันไงวะน้องมันเดือดร้อน
โอ้ปลากระไรเนาะ ไปพุ่นเพิ่นว่า
โอ้ ฝรั่งมัน
ฝรั่ง
ฝรั่ง Can
โอ้ยบักซีด้าบ่เป็นฝรั่ง
you speak English
โอ้
โอ้บ่ตอบ
อะไร บรรยากาศยังเนาะบ่าวเองเนาะ ต่อไปนี่
ใช่หรอตัวเราสะอาดหมดเลย
มา หาพันธุ์นะยังได้เลยทั้งสวนทั้งสระนี่คุณไปเบิ่งปลาน้ำสุด เห็นว่าพันธุ์กล้วยทั้งผลมันไง ได้กล้วยน้ำว่าเอ้ยหอมทองเตี้ยน้ำผ่าน ไปขุดไหนอนนึง
พ่อ พ่อสวัสดีครับพ่อ โอ้พ่อเกี่ยวหญ้าอยู่นั่น
พอเกี่ยวหญ้าให้งัวเห็นแล้วเห็นแล้วพอเกี่ยวหญ้าให้งัว
เออ ครับ
ยังผ่านเราไปแล้ว
มีนอนอยู่ตรงคอกควาย ตรงไหนเนาะคอกวัว
ท่านญาติ
ท่านยอดนอนให้ท่านตรงไหน
บ่เอง น้ำว้าคือหอมทอง
โม
น่าจะเป็นหอมทองได้สีหนึ่ง
มันรู้มันกลัวยังกลัวไหม เห็นไหมพวกนี้
หอมทองแท้เลยครับวะ บอกเพราะว่าต้นมันออกดำๆไหม
เห็นไหมนี่ไม่เอานะ
หอมทองวะนั่น เออโอ้
มึงติดเครื่องมันยังเหงา
พอดีเลยขอขุดเอาอีกไหมขุด นี่
พูดยังไงตรงนี้
ตัวมีหวีหามเอาแต่ต้นนี้เลยเอาต้นนี้เลยเอาขุดเลย
เห็นไหมตัววีอย่างซับที่นอนเลย
บอกว่าตัวมีหวีหามเอา หน่วยมันสิบสมบูรณ์ หอมทองแล้วนี่ อ่ะขุดเอาจากนอนเลย
ตัวนี้
บอนี่มันมีสองนอนเอานอนนอน
ไม่ไงนะ
นอนใหญ่ครับครับครับ
อาจจะพูดเป็นยังไง
ขุด ให้มันขาดปอดเลย ได้หอมทองครับงัวกับตัวใหญ่
อุ้ย
เอานอเดียวพ่อเอาคูหนึ่งพ่อมันมีคู โอ้หัวนี่มันตกได้ตัวละแสนว่าเฮงคือตัวใหญ่เถอะ
เดี๋ยวพ่ท่านนาที
ได้ครับโอเคเลยครับบ่าวเฮง
ตรงไหนเนาะ
ตบไปไปย่างไปเบิ่งปลาเพิ่นตัวใหญ่เอานอนเดียวพอ
เอาอีกน้อยนึงบ่
เอานอนนึงก็ได้
เอาหน่อยนี่ มันหลาย เอาน้องพี่ว่าหน่อยต้น
โอเคไปเอา โอเค โอ้นอนไรครับ โอเคเลยครับบ่าวเฮง
ช่วย
เดี๋ยวค่อยไปปลูกไว้ถ้ามันออกนอนไรเจ้าค่อยเอาพันธุ์ไปปลูกนะสวนเจ้า
เดี๋ยวสิขยายพันธุ์ปีหน้า
เอากะแบ่งปันกันมันกินบ่หมดตัวแต่ซื้อกัน แป๊บเดียว เอาความสัมพันธ์เท่านี่แหละไว้ เฮ็ดสวนเนี่ยยังอยากได้พันธุ์ยังไปหาเอาโหลด สืบใจกันเฮ้ย เสียงไผ่ ท่านญาติ บ่ว่าเฮงนี่ป้าเพิ่นเบิ่งป้าเบิ่งป้าเพิ่นเรือบ่ เอาว่างไว้ก่อนว่างไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เบิ่งป้าเพิ่นก่อนไป จะได้กลับมาแล้วก็เบิ่งป้าเพิ่น
ปลาหมอเดี๋ยวปลาหมอป่ะ
บ่แม่นป้าแผดบ่บ่เฮง
ฮะ
ป้าแผดเป็นบ่
พี่ก็
บ่แม่นเพิ่นเลี้ยงป้าแผดบ่บ่แม่นป้าหมอเด้
แม่น
อ๋อ ปลาดุกตัวนี้ปลาดุก
จะคือเห็นหูปลาดุกเห็นไหมเห็นอยู่นะ
เห็นหนวดมันลงหันเนาะ แบบ อ๋อบ่แม่งนี่เพิ่นว่าพันไงเห็นไหมคุณเอาอยู่นี่ โอเคเลยครับไป ปลาครับผมเป็นธรรมชาติ
ดีนอกมัน
เอาอีก
ตัวนี้พันกล้วยยังตัวนี้
เป็นน้ำหว่าแล้วนี่
ไอ้
นี่ดิ
เจ้าจะมาเถียงข่อยบ่แม่น
อีหยัง
เขาเอากล้วยดิบไปนั่น
ครับยอมแล้วครับยอมแล้วเอาสบายใจสบายยังเลย อันไหนมันมวนก็เล่นไป
มันยอมม้วนสิพี่น้องครับกล้วยพันธุ์ว่าละแต่บ่น้องมันถามว่ากล้วยหยังผมก็ได้ตอบว่ากล้วยดิบ
อุ้ย ครับเอาไว้ โอเคครับเอาให้เอา
ใช่ล่ะเอาน้องได้ละบ่น้อง
คุดแล้วก็ไปอำลาเพิ่นแล้วก็ไปเบิ่งหนังอีกตอนหนึ่งเนาะครับผม
นี่เนาะ
โอ้สวนเพิ่นพันกล้วยหลาย นี่แหละครับผมเฮาปลูก ไว้แล้วก็มีแนวครับผมบ่ต้องไปหาซื้อเขาอีกได้แนวก็ไปปลูกต่อเนาะ
นี่แหละครับปีนาผมอยากปลูกหมากกัน
นี่แหละครับผมวิถีแห่งความพอเพียง ปลูกกับหมากเตี้ยตัวนี้
หมากเตี่ยวะมันเป็นหน่วยไหมแล้วมันจะโลกมันดีมันขาย
เนียน
ชั่วโมงหายากละหมากอยากปลูกต้นหมาก
ไปย่างไปพุ่นบ่
นะครับเลยวะ
ไป
เอาเป็น ลาพอแล้วทำแล้ว
ได้เหงื่อเลยขุดแค่นอเดียว ลอง
โอ้ให้หันไก่พ่ท่าน
ท่านยัด ทำไร นี่แหละครับผม ขุดแล้วท่านถ่ายแล้ว
ไก่กี่ตัวท่าน
ไก่อะไรไก่ชนบ่ ไอ้ที่ว่าตัวเก่งกันบ่ โอเคโอเค
ท่าน
ไม่บอกเดี๋ยวต้ม
ท่าน ไก่ชนหรือไก่สุรินทร์ ไก่สุรินทร์อ๋อ
โอ้ยมีมุกอีกแล้ว
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
วางหันก็เจอกล้วยวางหันก็เจอกล้วยเขียวเหรอ
ป่วยดีป่วยดี
เออกูดิบ
นี่แหละครับมาหากันมาหยอกกันม่วนครับทีมงานผมครับผม
ไปครับมาติดตามบ้าง
เดี๋ยวหยอกแต่ซื้อเสียแต่เราไปซื้อกล้วย
เดี๋ยวกันแล้วมีความสุข เอาแยกเลยหอมทองเอาแยกต่างหากเนาะ
เอาในห้องท่อง
อะไรหอมทอง
ได้แล้วพ่อ
พ่อครับ ขุดหน่อกล้วยครับพ่อถ่ายคลิปจังหน่อยพ่อ มีแหงได้มาเล่นสวนแล้วก็ธรรมชาติพ่อ เราไปเนาะ โอเคละทำดีก็โอเคละแบ่งสรรปันกัน
สีหาหมูเครื่องเลย
ไป
เดี๋ยวลาครับ
ขึ้นไปลาเขาเอ้า สรยาตอันนี้เอาไกลอยู่
เออได้มา
โอเคขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ
เดี๋ยวมันที่เราครับ
หน่อกล้วยก็เหนื่อยพอแห้งแล้วขึ้นเลย ขึ้นรีสอร์ทผีเปรต <laughs> โอ้ย รีสอร์ทอุทยานบ้านสวนนี่นะ โอ้ มาผมจะลาท่านหน่อย
กลับแล้ว
จะกลับแล้ว
โอ้ยกลับไปแท้
ไม่มีใครเข้าให้หมูที่สวนด้วยขุดหน่อกล้วยแล้วครับ ขึ้นยากขึ้นไม่ถึง ขออนุญาตครับ
จุกะ
ร้อน
เดี๋ยวน้ำมาใหม่ ลำลาตรงบันไดเลยนะ
เดี๋ยวนะไปนะ
โอเค ด้าน
มาวิ่งลงมา
ครับโอเคลงไปละป้าท่านครับสวัสดีครับ
จุก้าจุก้า
สวัสดีครับผม
ครับ
จุก้าครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้อง
บ่ลงเลยประเด็น จะขึ้นกระโซ่ไปแหบแล้ว
มาเอาของมา
ครับโอเคเนาะ
เอ๊ะ อ้าวท่านญาติ
ดูแล้วทำไมบันไดผมเอียงงอ แค่ไหนขึ้นลงบ่อยเลย
โลก ไม่ใช่
เฮ้ยดูอ่ะ
โลกมันเอียง
โลกมันเอียง
ครับ
เฮ้ย
ท่านผมขอลาเด้อ
ครับผม
ขอลากลับบ้านเด้อ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
พอดีผมไม่มีลาจะฝาก ก็ท่านบอกจะขอลากลับบ้าน
โอเคครับครับ
โอเค
อันไหนที่มันสบายใจก็เล่นท่าน
เอาครับเล่นเล่นเล่นครับ
ครับผมคลายเครียดสนุกสนาน
เล่นระวังบันไดหักนะยืนนาน
โอเคครับท่านเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมไปละ
ลืมนะครับผมบ่าวบ้านๆเดดีกีครับผมดีกีพวกเราเป็นอย่างนี้แหละ
ครับผม ครับ